หมวดที่ 2 ในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะเป็นหมวดที่พูดถึงองค์การบริหารส่วนตำบล เริ่มต้นจากมาตรา 40 ครับ สภาตำบลที่มีรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุน ในปีงบประมาณที่ล่วงมา เขาใช้คำว่าติดต่อกัน 3 ปีเฉลี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 150,000 บาท หรือเกณฑ์รายได้เฉลี่ย อาจจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลได้ การจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย และให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในประกาศนั้นต้องระบุชื่อแล้วก็เขตขององค์การบริหารส่วนตำบลเอาไว้ด้วยนะครับ ในจุดนี้ มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ คำถามในห้องสอบ ถามว่าอย่างไร จุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับหนึ่งก็คือถามว่าการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับ จะต้อง ตราเป็นกฎหมายอะไร ถ้าถามว่าการจัดตั้ง เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลต้องตราเป็นกฎหมายใดคำตอบก็คือตรงนี้นะครับ เป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย หรือข้อสอบอาจถามถึงเกณฑ์รายได้ ว่าการยกฐานะจากสภาตำบลขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีรายได้อย่างไร เวลาท่านไปทำข้อสอบในห้องสอบเวลาท่านไปนั่งอยู่ในห้องสอบนะครับท่านต้องดูให้ดีครับว่า ต้องสื่อให้เห็นครับว่า รายได้ไม่รวมเงินอุดหนุนในปีงบประมาณที่ร่วงมาแล้วเขาใช้คำว่าติดต่อกัน3ปี และคำนี้ครับไม่ต่ำกว่า ปีละเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 150,000 บาท ถ้าเป็นไปตามเกณฑ์นี้ ก็จะยกฐานะขึ้นเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเกณฑ์รายได้ของสภาตำบลนะครับก็ให้ทำเป็นประกาศของกระทรวงมหาดไทยทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย สภาตำบล ได้ยกฐานะขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลและปัจจุบันสภาตำบลไม่มีแล้ว มีองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นจุดที่ อาจถูกนำไปตั้งเป็นคำถาม ในห้องสอบนะครับ ท่าน ที่เรียนรู้ออนไลน์กับพี่และเพื่อนเรายึดหลักแบบนี้นะครับ 1. ท่านฟังท่านจะรู้ 2. ท่านเขียนท่านจะจำได้ 3. ท่านไปฝึกทำข้อสอบท่านจะเกิดความเข้าใจ นี่เราเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ด้วยการสร้างความเข้าใจแบบนี้ด้วยกันและท่านจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการสอบในรอบนี้ มาดูในรายละเอียดถัดมาครับมาตรา 41 ครับ สภาตำบลที่ได้จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตรา 40 แล้วนะครับ ก็ให้พ้นจากสภาพของสภาตำบลตั้งแต่วันที่ประกาศจัดตั้งขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของสิทธิ์ ในเรื่องของการเรียกร้องเรื่องของหนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสภาตำบลเนี่ยก็ ไปสังกัดเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดเลย ในมาตรา 41 ทวินะครับ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลอาจไป รวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีเขตติดต่อกันภายในเขตอำเภอเดียวกันได้นะครับแต่ต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนในเขตตำบลนั้น ในขั้นตอนตรงนี้ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนมาตราที่ 41 ตรีนะครับบอกว่าสภาตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลอาจรวมกับหน่วยงานบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีเขตติดต่อกันอาจจะเป็นอบต.ด้วยกันอาจจะเป็นเทศบาลก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนในตำบล การดำเนินการตรงนี้นะครับให้ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย แล้วก็กำหนดเขตใหม่ขององค์การบริหารส่วนตำบลใหม่ นะครับ แล้วก็ ระบุเอาไว้ในประกาศของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ ในมาตรา 41 จัตวาครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ประกาศยุบสภาตำบลทั้งหมดนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีจำนวนประชากรไม่ถึง 2,000 คน นะเกณฑ์นะประชากร 2,000 คนโดยไม่รวมพื้นที่ โดยให้รวมพื้นที่นะครับ โดยให้รวมพื้นที่ โดยให้รวมพื้นที่เข้ากับองค์การบริหารส่วนตำบลอื่นหรือหน่วย การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่มีเขตติดต่อกันภายในเขตอำเภอเดียวกันภายใน 90 วันนับแต่วันที่มีเหตุก็คือถ้าเกิดว่า สภาตำบลใดมีประชากรไม่ถึง 2,000 คน ให้ไปรวมเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับภายใน 90 วันซึ่งขั้นตอนตรงนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ แต่เป็นคือยังเป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบนะครับเนื่องจากว่า ตัวของพระราชบัญญัติที่ประกาศว่าเป็นขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ย ยังอยู่ในชื่อของคำว่าพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล อยู่นะครับ การร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรือหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นใด ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนในตำบลนั้น การสำรวจเจตนารมณ์ ของประชาชน ก็ให้เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีจำนวนประชากรไม่ถึง 2,000 คนแต่มีสภาพพื้นที่ที่เป็นเกาะหรือสภาพภูมิศาสตร์ที่ไม่สามารถที่จะติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรือหน่วยงานบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่จะไปรวมได้โดยสะดวกเนี่ยก็ กระทรวงมหาดไทยนะครับจะไม่ดำเนินการ กับองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้นะครับ มาดูในมาตรา 41 นะครับในมาตรา 41 เบญจนะครับ สภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยอาจแยกพื้นที่ บางส่วน ไปรวมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรือหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นอื่นหรือ รับพื้นที่บางส่วนของสภาตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล หรือหน่วยงาน ราชการส่วนท้องถิ่น มารวมเข้าไปด้วยก็ได้ครับ ในข้อนี้นะครับสิ่งที่ท่านทำความเข้าใจในภาพรวมเลยว่า เมื่อเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงใดๆขององค์การบริหารส่วนตำบลไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเขต คำว่าเปลี่ยนแปลงเขตเนี่ยเช่นการที่องค์การบริหารส่วนตำบลไปรวมเอา องค์การบริหารส่วนตำบลอื่นหรือเทศบาลอื่น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล แยกนะหรือแบ่งอาณาเขตของตัวเองเนี่ยไปรวมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลอื่นหรือเทศบาลอื่นเนี่ย ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย การกำเนิดเกิดขึ้นขององค์การบริหารส่วนตำบลทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการรับมาหรือการยุบรวมหรือการแบ่งบางส่วนหรือการรับมาบางส่วน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย นะครับ มาดูในรายละเอียดตรงนี้ครับภายใต้บังคับของกฎหมายว่าด้วย การเทศบาล อาจจะตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ขึ้นเป็นเทศบาลได้ครับ แล้วทำยังไง ให้ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย นั้นสิ่งที่เหมือนกันครับจากสภาตำบลจัดตั้งขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลก็ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทย จาก องค์การบริหารส่วนตำบลจะทำเป็น เทศบาลก็ทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยเหมือนกันนะครับทำเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยเหมือนกัน ครับ มาดูต่อมาครับ องค์การบริหารส่วนตำบลที่รับการจัดตั้งขึ้นเป็นเทศบาลเนี่ย ก็พ้นจาก สภาพ ขององค์การบริหารส่วนตำบล รวมทั้งสมาชิก ของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะสิ้นสุดลง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่มีประกาศกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งขึ้นเป็น เทศบาล ในเรื่องของงบประมาณ ทรัพย์สินสิทธิ์เรียกร้องหนี้ พนักงานส่วนตำบลและลูกจ้าง ก็ โอนไปเป็น ของเทศบาลที่จะตั้งขึ้นใหม่ นั้น ได้เกี่ยวข้องกับงบประมาณกับทรัพย์สินกับสิทธิ์เรียกร้องเนี่ยก็ ไปอยู่กับที่เทศบาลที่ตั้งขึ้นใหม่นะครับ บรรดาข้อบัญญัติ ของอบต.ที่ใช้บังคับในเรื่องใดอยู่ก่อนแล้วก็ยังคงใช้บังคับ ได้ต่อไปเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการตราเป็น เทศบัญญัตินะครับ มาดูครับ องค์การบริหารส่วนตำบล มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็เป็นราชการส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลก็จะมีอยู่2ส่วนครับก็คือองค์ประกอบนะครับก็จะมี1สภาองค์การบริหารส่วนตำบล 2นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสภาคือทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ส่วนนายกก็ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารก็จะมีอยู่2ฝ่ายแบบนี้ นะครับ ก็จะมีข้าราชการที่เรียกว่าพนักงานส่วนตำบลแต่ มี พนักงานส่วนตำบลนะครับที่เป็น เจ้าหน้าที่ที่ ปฏิบัติราชการอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ว่าในองค์ประกอบเนี่ยก็คือมีสภาทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็นายกทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหาร เริ่มต้นจากสภาครับ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยคือใครก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวนเขตเลือกตั้งละ1คน เขตเลือกตั้งคืออะไรเขตเลือกตั้งก็คือเขตหมู่บ้านครับเอาหมู่บ้านเนี่ยเป็นเขตในการเลือกตั้งไม่ได้แบ่งสัดส่วนของประชากร เอาเขตหมู่บ้านเป็นเขตการเลือกตั้งซึ่ง เขตการเลือกตั้งนะครับโดยราษฎรผู้มีสิทธิในการเลือกตั้งในแต่ละเขตเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยอาจจะมีจำนวนที่แตกต่างกัน นะครับ นี่ครับในตัวของพระราชบัญญัติระบุชัดเจนว่าใช้เขตหมู่บ้านเป็นเขตในการเลือกตั้งเว้นแต่หมู่บ้านใดที่มีราษฎรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรไม่ถึง25คน คำว่าราษฎรตามหลักฐานการทะเบียน ราษฎรไม่ถึง25คนไม่ได้บอกว่าอายุกี่ปีนะ คือมีจำนวนคนไม่ถึง25คนเนี่ยให้ไปรวมหมู่บ้านนั้นเนี่ยกับหมู่บ้านที่มีพื้นที่ติดต่อกันแล้วก็รวมกันแล้วจะต้องมีราษฎรถึง25คนในเขตการเลือกตั้งนั้น การนับจำนวนราษฎรเนี่ยนะครับนับวันที่1มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง การรวมหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้ง ในอำเภอครับจะเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ประกาศให้ประชาชนทราบภายในวันที่31มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้งอ้าวในปีนี้มาเลือกตั้งเมื่อวันที่11แล้วทำยังไง เว้นแต่ครับตรงนี้ครับ เว้นแต่กรณีที่เป็นการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง หรือ มีการเลือกตั้งภายในเดือนมกราอันนี้เข้าไปตามเป็นไปตามกฎหมายเลยเห็นไหมเขาคิดเอาไว้ตั้งแต่ปี 2537 แก้ไขเพิ่มเติม 7 ครั้งปี 62 ยังคิดเผื่อเลยว่าเผื่อมีปีไหนรอบไหนที่มีการเลือกตั้งในเดือนมกรา ทำยังไง ให้ถือเขตเลือกตั้งที่ได้ประกาศเอาไว้ ในการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเป็นเกณฑ์ เขาคิดเผื่อเอาไว้แล้วนะครับ หลักเกณฑ์วิธีการสมัครการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีพระราชบัญญัติ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 อันนี้ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ท่านต้องไปดูกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น ในการเตรียมตัวสอบนะครับ ที่ท่านต้องใช้พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นความรู้ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับท่านเห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าในกฎหมายในตัวขอบเขตในการออกข้อสอบเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะไป ให้ท่านมีความรู้ในเรื่องของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น แต่ในกฎหมายเนี่ยเขาเชื่อไม่เห็นครับว่าท่านจะต้องไป มีความเข้าใจในตัวของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น อายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีวาระคาระกี่ปี อายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ มีวาระคาระ4 ปี 4 ปีตรงนี้ เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบนะครับ ก็คือ ข้อสอบไปถามว่า4 ปีเนี่ยนับจากไหน นับจากวันรับรองผลการเลือกตั้งหรือนับจากวัน เลือกตั้งหรือนับจากวันไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ใน การนับวาระ4 ปีเนี่ยเขานับจากวันที่เลือกตั้งครับ อย่างล่าสุดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 4 ปีก็นับจากวันที่ 11 มกราคม 2569 เป็นต้นไป นะครับ มีรายละเอียดเกี่ยวกับจำนวน เขต ที่เอาหมู่บ้านเป็นเขตในการเลือกตั้ง แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับสัดส่วนของ ผู้ที่ จะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุด ในจำนวนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านจะมีความคุ้นชินว่าในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยจะมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่2ท่าน แต่จากนี้ไปเบื้องหน้า ก็จะมีจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่ที่ เขตละ1ท่านและมีเงื่อนไขว่าบางองค์การบริหารส่วนตำบลบางอบตเนี่ยนะครับมีจำนวนหมู่บ้านเป็นแค่1หมู่บ้านต้องมีสมาชิกกี่คน มี2หมู่บ้านมีสมาชิกกี่คนมี3หมู่บ้านสมาชิกกี่คนมี4หมู่บ้านจะต้องมีสมาชิกกี่คนมี5หมู่บ้านจะต้องมีสมาชิกกี่คนมี6หมู่บ้านมีเงื่อนไขใดที่จะได้มาซึ่งจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ด้วยการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ไลฟ์สด ดูย้อนหลังได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ท่านที่มีเวลาน้อยหรือท่านที่ ไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือไม่มีเวลาในการเตรียมตัวสอบ การเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับ ท่านอยากจะสอบได้แต่มีเวลาน้อยท่านอยากจะสอบได้แต่มีเวลาจำกัดทางเลือกหนึ่งครับก็คือการเรียนรู้ออนไลน์ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้สามารถที่จะสอบถามพูดคุยในรายละเอียดต่างๆในการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ย สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับแล้วก็ท่านที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบท่านก็จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งระดับสังกัดเดียวกันแยกติวตามตำแหน่งตามระดับตามสังกัดนะครับท่านได้ทั้งเนื้อหาได้ทั้งแบบทดสอบออนไลน์นะครับท่านไม่สะดวกที่จะปริ้นเป็นกระดาษมาเนี่ยท่านก็สามารถที่จะทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่านโทรศัพท์ของท่าน ผ่านอุปกรณ์ที่ท่านใช้อยู่เอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์ที่ท่านมีอยู่ใช้ ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิระเพื่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนะครับและพบกับผมพี่วุฒิระเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบคลิปนี้สดครับ